ต่อไป สวนต่อไปของเราก็คือ สวนเงาะโรงเรียนนะครับเงาะโรงเรียนก็มีประมาณ10กว่าต้น จากคลิปที่แล้วเราให้ดูเป็น2ต้นต้นหนึ่ง นะครับแล้วเรามาต่อกันสวนที่2เห็นไหมครับเราจะขึ้นเป็นร่องๆขึ้นแต่ละร่องก็มีต้นไม้ หลากหลายสายพันธุ์ เน้นไปที่ผลไม้ถ้าส่วนมากนะครับไม่เน้น ไม้ยืนต้นหรือไม้อะไรนะเขาเรียกไม้สูงใหญ่พวกไม้สักไม้อะไรเงี้ยเราไม่ได้ปลูกเลย เราจะเน้นไปที่ไม้พวก ของกินนะครับที่กินได้ มาดูสองแถวนี้เราจะรวบเป็นคลิปเดียวเลย จากเมื่อก่อนตรงนี้จะเป็นสวน ไม้ผสมตอนนี้ก็ผสมจริงๆหลากหลายไปเลยเต็มเหนียวไปเลย เพราะว่าพ่อตาก็ ปลูกอย่างเดียวเหมือนกัน ได้อะไรมาก็จับปลูกหมดเลย <laughs> มาดูต้นแรกของเรานะครับต้นแรกก็คือชะอม <laughs> ต้นเบริ่มเทิมเลยจากกิ่งเล็กๆกิ่งเดียวที่เราปลูกเมื่อปีที่แล้ว อันนี้ต้นใหญ่โตแล้วก็ ใหญ่มากๆเลยดีกว่า เก็บกินยังไม่หมดไม่ไหวอันแรกจะปลูกไว้ขายก็เขาบอก ไม่มีราคา ขายไม่ได้ก็เลย กลายเป็นเหมือนปลูกเป็นรั้วไว้ป้องกันคนเข้ามาขโมยของ อันนี้ก็เป็นชมพู่ ไทยหนาน นะครับ ชมพู่ไทยหนานก็จะเป็นพันธุ์ลูกใหญ่นะครับออกลูกดกตลอดปี รสชาติก็ดีนะครับแล้วก็เหมือนกับยักษ์เวียดนามหรือยักษ์ไต้หวันอะไรอยู่ฝั่งนู้นที่คลิปที่แล้วนะครับ เอามาดูตอนนี้ถึงชมพู่ไทยหนานแล้วก็มา เริ่มด้วย นี่โผล่มาเขียวๆ มะพร้าวน้ำหอม <laughs> เพิ่งมาลงได้รอบนี้2 ปีแล้วเพิ่งจะได้มาลง อันนี้มะม่วง มันขุนศรีโอเค เกือบจำชื่อไม่ได้มันขุนศรี เพราะว่ามันอร่อยมากนะครับแต่ยังไม่ได้กินสักลูกเลยเนี่ยรออยู่เมื่อไหร่จะออกลูกไม่รู้ มันขุนศรีก็อร่อยกว่า ไอ้ เขียวเสวยนะครับ อันนั้นก็ละมุดยักษ์เวียดนาม ละมุดยักษ์เป็นลูกกลมครับ กลมลูกกลมๆฝั่งนี้ก็จะเป็นทุเรียน จะตายไม่ตายแหล่ <laughs> มัน ถูก ทั้งน้ำท่วมถูกทั้ง มันลงมาแรงอะไรก็ไม่รู้ก็เลย จะตายไม่ตายแหล่อยู่ ผมครั้งแรกที่มาเปิดบุกเบิกสวนเลยในท้องนาเนี่ย เราอยากปลูกทุเรียนไว้กินเองเริ่มต้นที่2ต้นแล้วก็ตายทั้ง2ต้น แล้วก็ปลูกน้อยนากับปลูกอะไรสักอย่างนึกไม่ออกทางฝั่งนู้น ก็เหลือน้อยหนาอยู่ต้นเดียวน้อยหนาพันธุ์ ลูกใหญ่ๆอะอะไรนะเกษตร2เกษตร3อะไรอะน้อยหนา นะครับ ก็เลยต่อเนื่องมาจาก 2-3 ต้นนั่นแหละทุเรียนก็มาเป็น10เลย แต่ไม่เหลือรอดสักก็เหลือรอดนั่นแหละแต่ว่าไม่เหลือรอดให้เชยชมว่ามันเจริญเติบโตอะไรเลยเพราะว่ามัน ล่อแร่ล่อแร่มาตลอดแทบไม่รอดแทบจะไม่ได้ แต่เขาก็ยังอยู่ไม่ยอมตายแต่ก็ไม่ไปไหนอยู่ที่เดิม นะครับ อันนี้ก็เงาะโดนน้ำท่วม ไม่รู้จะรอดหรือเปล่าเงาะน้ำท่วมเนี่ย แต่เขาก็งามอยู่นะ ค่อยๆโตใหม่ ย้อนกลับมาใหม่ต้นนี้เขาต้นยังไม่โตมาก แล้วก็โดนน้ำท่วมหนักเมื่อปีที่แล้วเมื่อ 4-5 เดือนที่แล้วอ่ะพายุวิภาก็เลยแย่เลย อันนี้ก็เงาะปลูกใหม่ อันนี้ประมาณ1 ปี ก็โตกำลังดี นะครับแล้วก็อันนู้นปลูกฝั่งนู้นเป็นเงาะเหมือนกัน เพิ่งลงรอบนี้พอดีไปเจอร้านขาย ต้นไม้เขาโพสต์ เงาะโรงเรียนต้นละ50 บาทเลยเอา ซะหน่อยอันนี้2 ปีแล้วเงาะ เมื่อปีที่แล้วเขาเมื่อปีรอบ6 เดือนที่แล้วเขาก็ออกลูกแล้ว นะครับเริ่มออกลูกแล้ว คิดว่าปีหน้าครบ3 ปีกว่าๆก็คงจะได้เก็บ กินกันแล้วล่ะ ได้เก็บผลผลิตแล้ว ก็สวยงามครับเงาะมันไม่ค่อยมีโรคนะครับ ยาไม่ค่อยได้ฉีดอะไรแถมเจริญเติบโตได้ดีทนน้ำท่วม แต่อย่าท่วมหลายวันนะครับมันก็ไม่เป็นไร ท่วม นิดหน่อย เขาก็อยู่ได้ แต่ท่วมถึงท่วมหัวคนอ่ะ2 เมตรอ่ะก็ ใบก็โผล่มานิดหน่อยแต่ท่วมอยู่ประมาณ2 วัน พอน้ำแห้งเขาก็ฟื้นเขาไม่เป็นไรนะครับ นี่ก็2 ปีเหมือนกัน แต่มั่งเงาะจะมี2 ปีก็บุกรุ่นใหม่ไปเลย เพราะว่าช่วงนั้นเราก็ไม่ได้สนใจจะปลูกเงาะอะไร แค่อยากปลูกเฉยๆเพราะเราก็ชอบกินอยู่ ฝั่งนู้นก็มีปลูกใหม่อีกต้นหนึ่งเป็นเงาะเหมือนกัน ก็สวย นะครับ อันนี้ก็2 ปี เติบโตเต็มที่แล้วล่ะเขาพร้อมออกลูกแล้ว เหลือแต่รอวันที่เขาจะ ฤดูกาลพร้อมเก็บที่เขาจะออกลูกเท่านั้นเองนี่ก็เหมือนกัน นี่ก็2 ปี ฝั่งนู้นก็มีส้มโอ มาลงใหม่ต้นหนึ่งนะครับเราทำการตอนเอง ก็อยากรู้ว่าเราทำได้ไหม <laughs> เราก็ทำได้นะครับไม่ได้ยากอะไรเรื่องเกษตร ถ้าเราศึกษาเราชอบเราก็ ลองทำดู นะครับ ก็มี นี่ก็เงาะ เขาก็สมบูรณ์ดีครับทุกต้น นะครับ แล้วก็พ่อตาก็เอาอินทผลัมมาลงอีกหนึ่งต้น แล้วต่อไปถามหน่อยว่าจะเดินยังไงเนี่ย <laughs> มันมาอยู่ถ้าตรงนี้ขวางทางพวกนี้มันไม้มันหนามมันมีแหลมๆอ่ะเราต้องไปปลูกริมๆมาปลูกตรงนี้ก็เสร็จ คนก็เดินไม่ได้พอดี นี่แปลงเพาะ ต้นอะไรไม่รู้ต้นมะเขือหรือเปล่าไม่รู้นะ เพียบเลย ใกล้เคียง อันนี้เป็นแคล อันนู้นก็แคลสีแดงใครเห็นบ้างไม่รู้ ดอกสีแดงๆนะครับ ก็ไม่เคยเห็นเหมือนกันเขาเอามาจากไหนไม่รู้มาปลูกโตเร็วมากนะครับพวกแคเนี่ย ถ้าใครที่เขาบอกเป็นไม้พี่เลี้ยงไม้พี่เลี้ยงอะไรจริงจริงเลยอ่ะ ใช้เวลา 2-3 เดือนนี่โตสูงท่วมหัวเลย นี่ก็มะนาว อันนี้ไม่แน่ใจว่า แป้นพวงบ้านแพ้วหรือเปล่าดูลูกเขา นี่ง่ายๆ 4 ลูกติด เราก็ไม่รู้ว่าใช่ป่ะนะแต่ว่า ผมว่ามันก็ใกล้เคียง อันนี้ก็ไม่ต่างจากส้มนะครับ มะนาวส้มส้มโออะไรพวกนี้ต้องหมั่นดูแลถ้าเราไม่ดูแลนะ ไม่ได้กินหรอก หนอนชอนใบบ้าง หนอนนู่นหนอนนี่กินใบกินอะไรหมดไม่เหลือ นะครับปลูกมะนาวปลูกส้มนี่ต้องมีความ ใกล้ชิดอ่ะต้องดูแลเหมือนลูกเหมือนหลานต้องคอยประคบประหงม ยาเยยอย่าให้ขาดอันนี้ก็เงาะต้นสุดท้ายนะครับ ก็ อายุ2 ปีเหมือนกันแต่แล้วไม่ค่อยโตเท่าไหร่แต่ก็โต ก็อยู่ใน ขนาดกำลังดีแหละ ก็มาลุ้นกันว่าปีหน้าเขาจะออกลูกให้ทานหรือยังนะครับ สรุปตอนนี้เงาะเรามีประมาณสัก10 ถึง 12 ต้นไม่แน่ใจนะครับก็มีประมาณนี้ ตรงนู้นเลยไปจะสุดแปลงก็จะมีอะโวคาโด1ต้นแล้วก็ มี อินทผลัมอีก1ต้นนะครับแล้วก็ตรงนี้ก็ น่าจะแปลงมะเขือนะ ใบเหมือนมะเขือ นะครับเพราะว่า แต่ใบเหลืองๆไงไม่รู้ ใส่ปุ๋ยบ้างเปล่าไม่รู้ไม่เขียวเลย ก็สำหรับคลิปเงาะโรงเรียนนะครับก็จบไปแค่นี้ นะครับ ก็มีแค่นี้เราก็ ดูการพัฒนาของเขา2 ปี ในการปลูกเงาะเป็นยังไงบ้างก็ถือว่าโอเคใช้ได้ นะครับ พร้อมออกลูกออกเต้าให้ทานแล้ว ไอ้ผลไม้อื่นนะที่มันปลูกไว้ก็ออกลูกออกเต้าแล้วนะครับ มีส้มโออย่างเดียวที่ไม่ออก ขนุนยังไม่ออก แล้วก็ชมพู่ออกแล้วละมุดออกแล้ว มะม่วงยังไม่ออกแต่มะม่วงนี่ปีเดียว ยังไม่ถึงเวลา นะครับทุเรียนยังไม่ออก ละมุดออกแล้วโอเคมะพร้าวก็ยังนะครับ ก็ตอนนี้ที่ได้กินกันนั่นแหละมีชมพู่ ละมุด สองอย่างก่อน แล้วก็ต่อเราเจอกันคลิปหน้านะครับ เดี๋ยวว่ากันใหม่ต่อไปเดี๋ยวเราจะไปที่สวนฝรั่งหงเจิ้นสือไส้แดงของเรานะครับ แล้วเจอกันนะครับ